แต่สนุกดีนะช็อปที่เนี่ย ก็ว้าย ตกใจ
ลองแล้วลองอีก
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
แต่แว่นตาตรงนี้เน่ามาก
แว่นตา
ที่เนี่ยน้ำหอมถูกกว่าที่ไทยเพราะว่าไม่โดนภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียกลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาวันนี้นะคะนุ่นจะพามาช้อปปิ้งร้าน Ross จ้า ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่ใหญ่มากๆนะคะ เราก็รวมทุกยี่ห้อเลยในราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปบ้างนะคะ มีกระเป๋าเดินทาง ร้านนี้ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะ ก็คือแบบแทบจะใหญ่ที่สุดแล้วที่นุ่นเคยมาช้อปปิ้งร้าน Ross นะ Ross เนี่ยจะมีของหลายอย่างมากนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าถุงเท้ากางเกงในน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย แล้วก็จะเป็นสินค้าแบบราคาย่อมเยานะคะ คือเราสามารถเดินเลือกได้เลย แล้วเขาก็จะมีหมวดหมู่แบบแยก อย่างกางเกงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไซส์แยกอย่างงี้นะคะ สะดวกสบายมาก แต่ว่าของก็เช่นเดิมก็คือตาดีได้ตาร้ายเสีย
นี่ ถ้าหาดีๆนะใน Ross จะมี Samsonite เนี่ยมีถูก
อ่า ใช่ เราก็จะต้องได้
เริ่มจากอันนี้ก่อน
Samsonite ไปเลยปะ
ใช่ เพราะว่า
หนึ่ง
กระเป๋าเต็มแล้ว
หนึ่งแมทวันนี้เราอยากได้รองเท้าส้นสูงและชุดเดรส
อะไรอ่ะ
นี่ทุกคนของก็คือต้องคุยเอานะคะ น่ารัก อย่างที่บอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียทุกคน แต่ว่ามันจะราคาดีมากไง อย่างสมมุติว่าชุดเนี้ยทั้งชุดอะสิบห้าเหรียญนะคะ ก็จะมีทั้งกระโปรงทั้งเสื้ออย่างเงี้ย ดูดีนะ เขากำลังฮิตกันอยู่นะอย่างเงี้ย ของเด็กก็มีนะทุกคน คือแบบของเยอะมาก แล้วก็รองเท้าก็จะแบ่งไปเลย ตั้งแต่ของเด็กกี่ขวบกี่ขวบว่ากันไป กระเป๋าเป้ นี่อันนี้น่ารักนี่ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ประมาณหกร้อยบาทเฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก สิบสี่จุดเก้าเก้า น่ารัก มีกระเป๋าเครื่องสำอางด้วย แล้วก็มีกระจกแต่งหน้าเต็มเลย กระเป๋าเครื่องสำอางยี่ห้อดีๆก็มีนะทุกคน ทอมมี่ ราคาอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเก้า นะคะ เนี่ยแล้วความสนุกมันก็คืออยู่ตรงเนี้ยแบบ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้กระเป๋าตังค์เนี้ยเราก็คุยๆเอา เอาที่มันสวยๆ น่ารักนะ เนี่ยอันนี้น่ารัก โอ้คุณวินถ่ายดีนะทุกคน ใครที่อยากติดตามยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ แต่ว่าดาราหน้าเก่าก็ไปติดตามได้นะคะ วินกล้อง เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ แต่หน้าเขาก็คืออยู่หลังกล้องนะ อันนี้ราคา ห้าจุด เก้าเก้า นะคะ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
อืม
แล้วแต่ค่าเงิน อุ้ยแปรงอันนี้น่าใช้มากเลยอ่ะ เป็น eco ด้วย ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ คุณแทมก็คือหายไปเลย พอได้ช้อปปิ้งก็คือหายไปแล้ว
แยก
แยกอุ้ย
เดี๋ยวไม่จบ
สิบสองจุดเก้าเก้า ได้สิบสามชิ้น สุดๆ จ้า รองเท้าส้นสูงอ่ะไม่ได้สักที แวะอยู่นะ อันนี้เป็นลิปเซต โห ถูกมากเลยอ่ะทุกคน สบู่แชมพูอะไรก็มีนะทุกคน ซึ่งแบบบางทีอ่ะมันก็เป็นยี่ห้อที่เราใช้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วเราก็ได้ในราคาถูกมากนะคะ
นี่อย่างอันเนี้ยเป็น Schwarzkopf
อันนี้ Garnier เออยี่ห้อนี้ดีของอเมริกานะคะ แพ็คดีแต่ว่ายังไม่มีขายที่ไทย มันกลิ่นกุหลาบกับพีชด้วยอะทุกคน ต้องแล้วไหม สามจุดเก้าเก้า เอง เออ ต้องลองหน่อย ที่หนีบผมอะไรมาหมด อลังการมาก อุ้ยทุกคนสวยมาก ดูดิ น่ารักอ่ะ เก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งแบบราคาเนี้ยในอเมริกาก็คือหายากนะ เอาดีๆ นี่มาถึงโซนรองเท้าแล้ว
สักที
<laughs> วินบอกสักที
แต่ก็ยังไม่ถึงดี
Cleansing Micellar Water ทุกคนแปลกมาก ใส่ charcoal ข้างใน เป็น
ต้องลองไหมเนี่ย
Makeup Remover ต้องลองสิจ้าของใหม่ต้องลอง ชอบมากเลยตรงที่ว่าเขาจะแบ่งเป็นไซส์เลย เราไม่ต้องเสียเวลาดูเนาะ ก็อันนี้ถึง สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะ นุ่นจะใส่เป็น แปด แปดครึ่งนะคะ ก็ประมาณ สามแปด สามเก้า เนาะ เราก็ไปช่องนั้นเลย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งหานะคะ เราหาส้นสูงที่มันไม่สูงมาก ไม่กัดพอดี คู่นี้ราคา สิบหกจุดเก้าเก้า นะคะ
เออ สวยนะ
ดูวิธีการลองเดินของคุณนุ่น มันติดกันอยู่ก็ยังจะลองเนาะ
ไม่ มันต้องลอง
อ๋อเยอะแบบเยอะ
อันเนี้ยสวยไหม
สวย ทุกคนน่ารักมาก แต่แพงนะ หกสิบเก้า เหรียญ แต่น่าจะกัดอ่ะ ต้องกัดแน่เลยอ่ะ
กัด
ถอดก่อน ถอดก่อน เดินคิดก่อน อันนี้น่ารัก ลองดีกว่า ลองคู่นี้กันนะคะ อันนี้ราคา
นี่ละ
ยี่สิบสี่จุดสี่ อันนี้ก็สวยทุกคน อันนี้ สิบเก้า หารองเท้าที่มันไม่กัดอยู่นะคะ จะได้เดินแพรกับคุณวินได้
ใส่สบายไหม
โอเคนะ สีทองก็สวยนะ
ลองแล้วลองอีก
เอาเราก็ต้องให้ชัวร์ว่ามันไม่กัดเนาะ เออ อันนี้ไม่กัดละ เดินได้ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วทุกคน สวยมาก นี่ไงคุณแท็บ
โอ้โหเชยโบราณมาก
ถือว่าอันนี้ไปเลย
โอ้โห คุณป้ามากเลย สิ่งที่คุณนุ่นเลือก
แล้วเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันวินเทจวินเทจแต่ดูซิคุณแท็บได้อะไรมา คู่นี้ก็สวยนะเฮ้ยแล้วหนังแบบนิ่มแบบ
ใช่
แต่นี้ก็คือสไตล์คุณป้า
โอ้สบายมาก สวยอะแท็บน่าจะใส่สวยเพราะว่าสีครีมไปทุกคนเราไปดูเสื้อผ้ากันดีกว่า อุ้ยชุดนอน อันนี้ชุดละ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้า อุ้ยมีชุดออกกำลังด้วยอ่ะสีนี้สวย อันนี้ก็น่ารัก อุ้ยที่นี่ของสวยนะ Mickey and Friends เฉย อุ้ยน่ารักสติทน้องทำไมไซส์เล็กจังอ่ะ ชุดละ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ประมาณ หกร้อย บาท ก็คือถ้าที่เนี่ยถือว่าไม่แพงแล้วเนาะ กินข้าวยังไม่ได้เลยทุกคน นี่ใส่เที่ยวแบบกางเกงขาสั้น เที่ยวข้าวสาร ของมันเยอะมาก ถ้าใครที่มาอเมริกาคือต้องมาเช็คอินนะที่เนี่ย เพราะว่าเราก็จะได้นู่นได้นี่กลับไปนะคะ มันเป็นกางเกงออกกำลังกายแบบเป็นขาม้าแบบเขากำลังฮิตอยู่นะ เจ็ดจุดเก้าเก้า ถูกมากไม่ถึงสามร้อยทุกคน เอาดีกว่าตัวนี้ เรามาดูที่เดรสกันนะคะ เดรสก็คือต้องเลือกเลยอะ เพราะว่ามีหลายสไตล์แบบคละหมวดหมู่มาก เนี่ย อย่างเราอะอยากได้ชุดไปปาร์ตี้ใช่ไหม นี่ก็ได้ละหนึ่ง
อันนี้สไตล์คุณกัจจัง
<laughs> เราก็หาแบบไม่คาดหวังมาก เพราะว่าเราก็พอมีเสื้อผ้าอยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมเห็นว่า เออ เสื้อผ้ามันเป็นแนวไหน แต่บางทีก็แพลตินัมบ้านเราก็ดีกว่า นี่ดูดิ อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบทะเล โอ้ ทะเลแสนงามนะคะ
แต่ต้องบอกว่าที่นี่ของเขามีแบรนด์ทุกอันเลยนะ
ใช่ ต้องดูดีๆ แบบบางทีมาร์คจาขอบอะไรก็หลุดมานะ Karl Lagerfeld ก็มี แต่สนุกดีนะช็อปที่เนี่ย ก็ โอ๊ย ตกใจ <laughs> ตกใจ
เออ ชุดนี้แซบอยู่
เออ ก็ได้ สิบสามจุดเก้าเก้า เด้อ แซบเด้อ ได้ละหนึ่ง คุณแทบมาดูชุดนี้เร็ว
ก็ได้
คุณแทบบอกก็ได้ แล้วก็เกาหัว
ได้ได้ มันอยู่ที่คน คนใส่สวยก็คือสวย
อ๋อ
เออ แล้วสรุปได้หรือไม่ได้
ก็ได้อยู่
แปลว่า
ได้
<laughs>
นี่ อันนี้ก็จะแบบเป็นชุดแบบทำงานนิดนึง เริ่มแบบมีคาวินคง Calvin Klein นะคะ ก็จะภูมิฐานขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีราคาขึ้นมาหน่อย แต่ทุกคนดูให้ดูดีๆ อันนี้ราคาเต็มนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญนะคะ แล้วดูราคาที่ขายในนี้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า จ้า หายไปร้อยเหรียญทุกคน ชุด Calvin Klein นะคะ ปังมากราคา นี่ใส่ไปวันศุกร์ให้มันจบ แด่นใช่ เกินเด่นคือแด่นใหญ่มากทุกคนเดินทั้งวันก็คือไม่หมด ที่เนี่ยเขาจะฮิตเป็นกางเกงออกกำลังนะคะ แต่ว่ามีช่องใส่มือถือด้วย เพราะเขาจะแบบไปเอาออกไปแต่มือถืออะไรเงี้ย
เพราะว่าที่นี่ใช้ Apple Pay ได้นะทุกคน
ใช่
ไม่จำเป็นต้องใช้กระเป๋าตังค์หรือบัตรเครดิตอีกต่อไป
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อยากให้ที่ไทยมี Apple Pay แล้วเหมือนกันเนาะ เราจะได้แบบสะดวกทั่วโลกสามารถแบบใช้จ่ายได้อย่างง่ายดาย แว่นตาก็มีนะทุกคน
แต่แว่นตาตรงนี้เน่ามาก
แว่นตา แว่นตาคือจะแยกก็คือตรงนี้จะเน่า ถ้าเป็นแบรนด์อ่ะจะอยู่ตรงโซนนี้หมดเลย Alexander McQueen หนึ่ง มาดูน้ำหอมกันค่ะ ทุกคนน้ำหอมเยอะมาก โอ้ my god มีน้ำหอม Usher ด้วยคืออะไรที่ที่ไทยไม่ค่อยเห็นนะจะได้เห็นที่นี่นะคะ อย่างน้ำหอมรีฮันน่าอย่างเงี้ย ที่ไทยก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าที่เนี้ย เก้าจุดเก้าเก้า เท่านั้นทุกคน Nude by Rihanna นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปลอง
ผมเคยใช้รุ่นนี้หอมมากเหลือแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้น
เท่าไหร่ เออ เอาไงล่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่น้ำหอมถูกกว่าที่ไทยเพราะว่าไม่โดนภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟุ่มเฟือย
เออ แต่น้ำหอมถูกมาก คือซื้อไปก็ไม่เสียใจอ่ะ Versace Miu Miu สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า อันนี้ก็หอม Dolce Gabbana Light Blue ใครที่แบบชอบความหอมสดชื่นสดชื่นต้องแบบกลิ่นนี้เลย
อะไรอ่ะ
สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ห้าสิบมิลลิลิตร จ้ะ ขวดใหญ่จ้ะ ที่ไทยก็คือแพงมากเลยนะ มีน้ำหอมดิสนีย์นะทุกคน อุ้ยน่ารัก
แบบหนึ่ง
ราคาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า นะคะ วีลาแวนปรินเซสหอมมาก หอมแพง ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะนบลักเอา
ดอเช่กาบาน่าของผู้ชาย
ต้องได้แล้วเปล่า
ผมมีน้ำหอมอยู่ประมาณสามสิบกว่าขวดซึ่งไม่เคยใช้เลยสรุปวันนี้ไม่ได้มาซื้อรองเท้าใช่ไหม
ซื้อน้ำหอมถูกมากทุกคน
วันนี้เราอยากได้รองเท้าส้นสูงและชุดเดรส
อะไรอ่ะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าหมดนี่ราคาเท่าไหร่ของนบลักษณ์ อันนี้มันรวมของคุณแท็บด้วยนะ ก็คือล้มละลายทั้งคู่ เดี๋ยวดูว่าเท่าไหร่ นุ่นได้ซ้ำหอมสองขวดอะทุกคน คือแบบสุดๆ
แท็บได้รองเท้าสามคู่
<laughs> มีน้ำหอมคุณวินด้วยนะ
ฝากคุณนุ่นจ่ายก่อนเดี๋ยวคืนทีหลังนะ <laughs>
เพื่อสุขอนามัยนะคะ นี่เราก็จะใช้ตัวนี้เลย Touch Lab นะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญเนี่ยหอมมาก แล้วก็หอมติดมือ สามถึงห้า ชั่วโมงเลยนะทุกคน แล้วก็มี argan oil แล้วก็วิตามินอีด้วยนะคะ บำรุงมือและเล็บค่ะ หอมจริง ทุกคนทั้งหมดเป็นราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก เหรียญจุดสองหกนะคะ แต่ว่า สามสิบหก เหรียญน่าจะเป็นของวิน
ใช่สามสิบหกเหรียญน่าจะเป็นของผม
อืม ก็คือของนบลักก็คือ หนึ่งร้อยถ้วน เสียตังค์สบายใจ โอเค ถ้าใครที่อยากดูนุ่นช็อปนะคะ ก็สามารถ request มาได้นะ ว่าอยากดูนุ่นช็อปที่ไหนอีกช็อปอะไรนะคะ แล้วก็เมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับใครที่มีติชมอะไรหรือว่าอยากดูอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์แชร์กันได้ข้างล่างเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย